สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งอัน หัวมันพันธุ์เกษตรยักษ์เด้อครับพี่น้อง ของสงกรานต์ รักเกษตรครับมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หัวนี่สูบ
มันสิหัวใหญ่สู่เกล็ดมังกรบ่ครับมาเบิ่งเด้อครับ นี่ครับ มาเบิ่งเด้อเบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งเอา
นี่ครับ
สวัสดีครับผมเอา มื้อนี้บ่ได้ขุดมันพี่น้องก็เลยมาขุดมันเกษตรยักษ์ ให้พี่น้องเบิ่งมันสิบห้าเดือนคือกัน เออเบิ่งหัวมันพี่น้องหัว หัวก็ใหญ่อยู่พี่น้องแป้งดีพี่น้องหัว หัวใหญ่ แต่ว่าผมเบิ่งแล้วแต่ว่าสู่เกล็ดมังกรบ่ได้พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้สุดยอดบ่พี่น้อง เอาเพื่อเบิ่ง หัวมันออกอ้อมเลยพี่น้อง ออกอ้อมต้น อืมเปลี่ยนยางอ้อมให้เพิ่นเบิ้ง แล้วก็มาเบิ้งเงานี่พร้อม อย่า โอ้ เปียพี่น้องเบิ้งหัวอยู่อยู่สั้นใต้ก็มีเด้อพี่น้องเปีย มันมีทั้งสองสั้นสามสั้นแม่พี่น้องหัวพัดอันเนี้ย แต่หากผมขุดบ่ไหวดอกพี่น้อง อย่ามาเบิ้งหัวทั้งสั้นใต้เนี่ย ขุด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 บ่ไหว โอ้ดกคักเนาะพัดเนี่ย แต่ว่าหักหัวบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง อืมหัวบ่ใหญ่ปานใด เออ อืมไทยอ้อมเนี่ย นี่ละพี่น้อง ว่านแต่เกลือซื่อๆเนี่ยพี่น้องเนี่ยนี่ละ พี่น้องเฮ็ดเอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดสูตรใส่เกียร์ลองเบิ่งเด้อ ลงทุนบ่หลายดอกพี่น้อง ไร่ละสองร้อย บาทเท่าละพี่น้องเกียร์สอบละร้อย เกียร์ก็มีอยู่สี่สิบกิโลพี่น้อง แนะนำให้ว่านเกลือก่อนแล้วค่อยยกร่องปลูกพี่น้อง อืม โอ้ยคันมันเจ็ดมังกรเนี่ยพี่น้องคันเจ็ดมังกรเงาซ้ำนี่นานเนี่ยพี่น้องเนี่ย หัวนี่ไม่ต้องห่วงพี่น้อง หัวนี่ออกจังซี่เลยเนี่ยพี่น้องเนี่ยถ้าถ้ามันเจ็ดมังกรนี่นะ อันนี้เกษตรยักษ์แต่เพิ่นว่าแป้งดีเนี่ยพี่น้องเนี่ยแป้งดีแต่ว่าแป้งเป็นแต่เป็นตาดีอยู่พี่น้อง โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะเฮ้ยพี่น้อง เขาอะ ราคามันคือต่ำแท้ ผมก็เลยบ่ทันได้ขุดมันอีกพี่น้องเอ้ยผมเพิ่งได้ขุดอยู่ ขุดมันอยู่สามไร่ สองงานพี่น้องก็ได้มันสามสิบตันอยู่พี่น้อง จากนาทีละ
สองนาทีกว่า
อืม นี่ละ เบิ่งเอาพี่น้องเกษตรยักษ์ มื้อนั่นเจ็ดมังกรไปวัดแป้งได้เท่าไหร่ก็
สามสิบสองบ่
โอ้ผู้ใดพี่น้อง ขนาดมันสิบห้าเดือนนี่เนี่ยพี่น้องมันเจ็ดมังกรน่ะ
สามสิบสอง
ไปวัดแป้งได้สามสิบสองผู้ใดพี่น้อง โอ้แต่หัก เพิ่นซื้อมันรวมด้วยพี่น้อง เออวัดแป้งได้ก็บ่ได้คือเก่า อันเจ้าของร้านเพิ่น เพิ่นว่ามันผมหัวใหญ่แล้วย่านบ่มีแป้งเพิ่นก็เลยไปวัดแล้วเบิ่ง ได้แป้งสามสิบสองเสยแม่พี่น้องเจ็ดมังกรแม่
สามสิบสอง
โอ้ย อืม เบิ้งเงานั่นอีกดุนน่ะ อืม เบิ้งอัน เกษตรยักษ์แล้วสิพาไปเบิ้ง แปดเก้าบัดที่ไหนพี่น้อง เบิ้งแปดเก้าแล้วก็สิพาไปเบิ้งใจแอนเด้อบัดที่ไหนพี่น้อง เบิ้งใจแอนโอ้แต่เจ็ดมังกรไม่ต้องเบิ้งดอกพี่น้องหัวใหญ่อยู่แล้วเจ็ดมังกรน่ะ เออเบิ้งแปดเก้ากับใจแอนก็พอเนาะพี่น้องเนาะ เออใกล้ไป อืม เบิ้งแล้วก็พากันแซ่ให้เพื่อนๆเกษตรเบิ้งน้ำกันเด้อครับเด้อ เบิ้งก็เบิ้งให้กันให้จบแน่คลิปผมก็คลิปบนยาวดอกแค่สี่นาทีหนึ่ง เอาคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวเข้าไปดูแปดเก้าต่อพี่น้องสวัสดีครับผม